I am PewDiePie ทุยไม่ใช่ครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon White Version นะครับ โอ้ยเราไปเล่นกันต่อเลย อ๋อ นี่เข้าไปเลย นะครับ ซึ่งเราก็เจอกับไอ้ลุงหัวแดงนี่ครับ และไอ้เด็กสองตัวนั้นก็โดนท้าไฟไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมไฟมันเองครับ โอเค ไปกันต่อเลย ไปไงวะเฮ้ย เจออะไรบางอย่าง เจอสิ่งที่ผิดปกติครับไอ้คนนี้ อ๋อ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอ ตั้งสติแป๊บนึงครับ เอาสติสตางค์มาด้วย เฮ้ย เจอนก เฮ้ย เจอนก เฮ้ย จับนกไปด้วยดีกว่า จะได้มี skill fly นะครับ เห็นไหมว่าเวล11แล้วโอเคเวล11แล้วนะครับ นกตัวเดียวคงไม่ตายหรอก เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ แม่งเฉ่งอ่ะ หาไฟถวัน เจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะ อูเจ็บ super effective ครับ ว่าใช้พืชสู้กับลมมาถูกแล้ว โอเค very effective กลัวไม่กลัวหรอก มา แบ็ก โปเกบอลเหลือแค่2ลูกเอง เดี๋ยวก็จับไม่ได้แล้วอ่ะ จับไปพวกเวลต่ำๆไปก่อนนะครับ อันนี้ต้องตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อว่า เอ้า โธ่ไม่ตั้งชื่อ ช่างมันครับ เอาละ โอ้ย วิ่งไปไม่ได้เหรอ โปเกมอนไม่พอเหรอ เดี๋ยวผมดูโปเกนี่ก่อน โปเกมอนตัวเองก่อน อ๋อเวลพอนี่ เฮ้ย ลงไปไม่ได้ ซึ่งภาคนี้ผมขอบอกเลยว่าสนุกครับ รออยู่เหรอ ตึงตึงตึง เฮ้ยฮิวได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อันนี้คือใครอ่ะ มาดูกันดีกว่า บางคนก็ฮิวได้เหรอ ไหนลองดูดิได้ยินเสียงเหมือนฮิว อ๋อใช่จริงๆด้วย คนนี้เขาฮิวให้อ่ะ มาเราไปกันต่อเลย ใครรู้สูตรหรือเทคนิคมาบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะได้ ถ่ายคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้เราก็ต้อง คุยพวกนี้ให้หมดก่อน เพราะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก เฮ้ย เจอใครอ่ะ เฮ้ย เด็กหลงทางเหรอ คนนี้ เอ้ย เทรนเนอร์ โอเค มาไฟกัน จัดมา เดี๋ยวสักครู่นะครับ เสียงเกมดังมากเลยอะ ไม่ดังไม่ดัง แต่ว่าเสียงเกมเบาอยู่ครับ มาสู้กัน มา ไฟ แปะ โอ้ เกือบตาย เฮ้ย มันมี skill กัดแล้วเหรอ โอ้ย ไม่ได้ โปเกมอน เอาเป็น ตัวนี้บ้างครับ ไปเลย พริสดัก ตัวนี้มันจะกลายร่างเป็นโกดักนะครับ แล้วเก่งมากตัวนะ Water Sport กีฬาน้ำ เย็ด แหวน โอ้ กลัวทำไม ไหนต้องมี skill ที่เจ๋งๆบ้างสิ เฮ้ย skill อะไรอ่ะ อ๋อ ข่วนนะครับ โอ้โห critical hit เก่งเหรอ เก่งงั้นเหรอ เอาตัวอะไรไปดี อ่ะ เอาตัวนี้บ้างครับ เพิ่งได้มาสดๆเลยเอามา กัส โอ้ย ไม่ได้ครับ ลม นั่นแหละ ตายเดียว นี่ 85 XP เวล 5 แล้วครับ ใครชอบโปเกมอนนะครับ เดี๋ยวผม ใครชอบเกมนี้นะครับ ก็หาลิงก์โหลดเอาเลย เฮ้ย โกดักเหมือนกันเลยวะ เฮ้ย ตัวเดียวกับเราเลย มา โกดักมันมีแค่ท่าข่วนอยู่ ท่าข่วนกับท่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เราใช้ลม ลมชนะน้ำ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ได้แล้ว เราต้อง เล่นนี่ เล่นสายฟ้าครับ ตัวนี้ก็เก่งครับไอ้แก่เนี่ย เป็นท่าไฟฟ้า เวล6เหมือนกันเลย นายคิดผิดแล้วล่ะ มา Thunder Wave จะกลัวมันทำไม Thunder Wave แม่งเลย ช็อต ติดน้ำติดท่าไฟฟ้า เวลามันจะใช้ท่าอะไรมันก็ใช้ไม่ค่อยได้ Tackle เจออะไรเป็นไง Come on ฝนตกแดดออกนกกระจอกเต้นรำ ท่านี้จะมีสิทธิ์ที่จะได้เราจะได้โจมตีก่อนนะครับ โอเคเวล7แล้ว เจ๋งอ่ะ ไอ้นั่นก็เวล6แล้ว อู้เจ๋งอ่ะ ได้เงิน96ซึ่งเราต้องลงไป โอ้ ไม่รู้สึกว่าภาพมันดีเลย ตกลงว่ามันต้องไปที่ไหนอ่ะ เฮ้ย เจอตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวเดิม โอ้เวลเยอะอีก เราวิ่งหนีครับ โอ้ย เราต้องทำไงต่อ ออกไปก่อนนะ ตรงนี้เราต้องออกไปก่อน ยังไม่ได้เหรอ เจออีกแล้ว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้มันก็ตัวเดิมนี่หว่า โอ้ย ไอตัวนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ลัน หาง่ายครับตัวมันเมื่อกี้ เฮ้ย มาทางนี้ดิ หาไอเทม โอ้ย ลงไปก็ไม่ได้ ทำไงดี เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนี่ แป๊บนึง เขาพูดว่าอะไรนะ ฟังก่อน โอ้ แค่บอกว่าเราเล่นโปเกมอนดีแค่นั้นเองครับ แถวนี้มันต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ โอ้แถวนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย ภาคนี้ผมเขาบอกเลยภาพสวยครับ โอเคฮิวกัน มันต้องมีวิธีสิ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เทรนโปเกมอน มันถามเหรอว่าเราเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ ไอเทม X Speed นะครับ มันช่วยเราวิ่งเร็วขึ้นเหรอ ตกลงว่าเราต้องไปไหนต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเดินให้ทั่วครับแถวนี้ ลงไปก็ลงไปไม่ได้ ตัวเดิมๆเวล2ผู้ชาย เราไม่ได้ครับ เราสู้กันไม่ได้ มันไม่ใช่ของคู่กับเราอะ ไม่กล้าลงไปอะ มันต้องมีวิธีครับ เฮ้ยผมเจอแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะโอ้ลึกเลยอ่ะ โอเคได้โปเกบอลครับ ยาโยอิได้โปเกบอล ตัวเดิมๆนก เป็นโปเกมอนหาง่ายไปแล้วครับ สู้อ่ะเอ้ยไม่สู้ด้วยอ่ะ เปลือง skill เปลืองเลือดครับ ให้ตายหายากมาก เฮ้ย Vox เฮ้ย จะจับดีไหมเนี่ย จะจับดีไหม มันก็ไม่ค่อยเก่งนะ Little Pops เราต้องมีวิธีครับไม่ต้องกลัว เพลงนี้ชิลมากเลยนะ เจอแก คราวนี้เวล5โอ้ทำไงดีทำไงดี หาก่อนครับ มันต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ โอ้ไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ยเราจะไปยังไงอ่ะ เขาบอกว่าต้องผ่านจิม พาสเทรนเอ้า อ๋อผมได้มาแล้วเออเข้าได้ น่าจะเข้าได้แล้วนะ อ๋อยังเหรอทำไมอ่ะ ใครที่บอกผมได้นี่เจ๋งครับ แปลว่าคนเล่นเป็นแล้วแต่ว่าผมนี่ยังไม่ค่อยจะเป็น ไอคนนี้ป่ะ Happy Train Pokemon V2 ถามไอ้พวกนี้ก่อนครับไอ้พวกนี้มันต้องมีตัวไหนมันต้องมีคนไหนอะ สักคนหนึ่ง โอ้โห มันต้องมีสักคนที่ช่วยเราได้ให้เราไปได้ เดี๋ยวผมจะเดินไปคุยทุกคนเลย ขีดน่าจะไปเลยนะไปต่อเลย เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เสาหินอ๋อเป็นแค่เสาหินไม่ใช่เทรนเนอร์ นี่คือจิม นี่คือจิมเหรอเนี่ยอ๋อ ทำไงอ่ะ เราต้องยังไงเราก็ต้องไปข้างล่างให้ได้ครับ ไม่งั้นเราไปไหนไม่ได้เลย มันต้องมีวิธีครับ โอเคคุยกันให้หมดเลย เจออีกแล้ว ตัวไม่แรง ตัวหาง่ายๆ ตัวนี้หาง่ายครับเราไปหาตัวหายากๆดีกว่า โอเคมา ยังไงฉันก็ต้องเข้าไปให้ได้ มันต้องมีวิธีครับ ว่าเราจะไปกันยังไง ไปยังไงวะ ไม่ต้องใจร้อนหรอกยังไงเราก็ต้องได้ไปอยู่ดีครับ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาฝั่งนี้โอเคจำทางได้ครับ ไปเหยียบไม้อีกโอ้ยสายไม้เกี่ยวเท้า โอเค เราจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเจออะไรบางอย่าง โกดัก เฮ้ยไม่ใช่ เพสดัก เป็นร่างก่อนที่จะเป็นโกดักนะครับ เจอเยอะจังนะ โอ้ยผมขอร้องละผมขอไปหน่อยเถอะ เนี่ยโอ้เดี๋ยวสักครู่นึงครับเดี๋ยวมา รอสักครู่หนึ่งครับ มันต้องมีวิธีไป เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องหาวิธีครับว่าเราจะไปกันยังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะ โอ้ย หาบทสรุป เราก็ไม่รู้บทสรุปอะนะ เดี๋ยวรอก่อนครับรอแป๊บนึง มีวิธีอยู่แล้ว เราต้องผ่านไปทางนี้ให้ได้ครับ คลิปนี้คงอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยครับรอก่อน เพราะว่าไอ้โปรแกรม Camtasia เนี่ย มันไม่สามารถตัดต่อวิดีโอได้ครับมันเลยลำบากหน่อย อ๋อโอเคครับ พอจะรู้อะไรมาหน่อยละ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับขอปิดนี่ก่อน stream ครับออกเลย ผมพอรู้วิธีแล้วโอเคปะ เรารู้วิธีแล้วล่ะ พอดีว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชำนาญเรื่องเกมแนวนี้ครับ เกมแนวแบบต้องมาเดินตามหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใช่ไหม แล้วก็ต้องมีสูตรกันบ้างครับต้องมีการใช้สูตร ซึ่งผมก็ต้องเล่นสูตรครับไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะขึ้นไปไหมครับ มันลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวอี เยสได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคขอบคุณ นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ต้องมีอะไรมากมาย ผมขออนุญาตกอนะครับ โอเค ไปกันต่อ ไปไหนต่อวะ โอเค แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ โปเกมอนภาคเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นกันได้ง่ายๆนะ โอเค เขาจะคุยกับเรา ยังไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ เราคงอาจจะยังไม่ชำนาญเลยมากนะครับ ยิมเหรอ ยิม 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 ยิมอยู่ไหนอะ อ๋อฮะ โอเค ไปกันต่อเลย แล้วก็จะมาเจอไอ้นี่อีกแล้ว นี่ชนะหมดแล้ว ทำไงดี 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 โอเค เจออะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็น อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า มันต้องมียิมอ่ะ ง่ายๆเลยไม่เจอยิมครับ มันต้องเจอยิม ไม่เจอยิมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปหายิมกันครับ ยิมมันอยู่ไหนเนี่ย ยิม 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 นี่อะไรอ่ะ พอจะรู้เล็กน้อยนะ โอ้ นี่หรือเปล่า นี่เรามาเมืองแรกเลยนะครับ โอ้ นี่ไม่ใช่ มันคงไม่ใช่เมืองแรกเนาะ โอ้ย โอ้ย ให้ตายดิแมวเอ้ย โอเคครับ เราจะหายิมกัน ถ้าผมเจอยิมเดี๋ยว เอาไว้ part หน้าดีไหมนะ น่าจะไว้ part หน้านะ เดี๋ยวคนเขาตายหมดทุกที บ้านซ้ายบน ที่มีลูกบอล โอ้ เจอแล้ว เอาไว้ part หน้าดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราไม่ไหวกันหรอก หาคุ้มหาเป็นปีเป็นชาติคงหาไม่เจออยู่ดี เพราะว่ามันต้องชนะยิมครับ แล้วยิมมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใครรู้บอกเลยครับว่ายิมอยู่ไหน เพราะผมนี่หมดปัญญาแล้ว หายิมไม่เจอ ผมหมดปัญญาจะหายิมแล้วครับ ไม่หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ยิมเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย